เราจะมาดูดวงความรักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คำทำนายไม่ตรงกับท่านใดก็อย่าไปเครียดไปนะคะ ให้ดูเพื่อบันเทิงสนุกสนุกไปนะคะ คำทำนายในแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับคำทำนายนะคะ ถ้าไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะคะ มีปัญหาปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ แม่ขุนทองจะเช็คดวงให้คนละข้อนะคะ ไม่ว่าใครจะถามเรื่องอะไรก็จะเช็คให้ฟรีนะคะ หนึ่งข้อ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะดูให้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ความรักของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณก็เป็นความรักที่หวนกลับนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านั้นนะคะ ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ เรื่องที่เหมือนอยู่ในใจแล้วไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ พอพูดออกมาก็พูดรุนแรงอย่างนี้นะคะ ทำให้ความความรักของเราก็มีปัญหานะคะ อาจจะแยกย้ายกันไปนะคะ แล้วอยู่ๆเขาก็หวนกลับมาเช่นเดิมนะคะ ก็มารักเราเหมือนเดิมนะคะ เราเองก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ขอโทษนะคะ ให้อภัยกันไปนะคะ การคบหามันอยู่ที่จิตใจนะคะ เรารักกันเราก็อย่าไปว่ากันรุนแรงนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ถ้าเราถ้าเขามาพูดว่าเราแบบนั้นนะคะ เราจะทนได้ไหมนะคะ ให้คุณคิดดีๆนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากมายนะคะ ทำใจให้มันสบายนะคะ อยู่ให้เป็นนะคะ ในภาวะปัจจุบันมันอาจจะมีความเครียดหลายอย่างนะคะ ก็มาลงที่คนรักอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกนะคะ เราค่อยๆพูดจากัน อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบรักกับเพื่อนสนิทนะคะ หรือเพื่อนเก่านะคะ หรือแฟนเก่าหวนกลับมารักเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็คบรักกันถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีอะไรก็พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันนะคะ บางคนก็อาจจะอายุแตกต่างกันมากนะคะ แต่แม่ขุนทองคิดว่าเราจะเอาอายุมาเป็นที่ตั้งไม่ได้นะคะ เพราะบางครั้งคนอายุมากก็ทำตัวเหมือนเด็กก็ได้นะคะ แบบนั้นนะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบรักกับแฟนเก่านะคะ ที่หวนกลับมารักคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นโสดอยู่ดีๆ อยู่ดีๆแฟนเก่าคุณก็ทักทายมานะคะ แสดงความชัดเจนนะคะ ว่าอยากจะกลับมาคบคุณเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขุนทองคิดว่าครั้งนี้นะคะ เราให้คบหาเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ค่อยๆดูปฏิกิริยาแล้วนิสัยใจคอว่าเขามีการปรับตัวไหมนะคะ ตัวเราเองก็ต้องปรับเช่นกันนะคะ ให้มันคบกันได้นะคะ ถ้าเราอยากจะคบกันนะคะ ให้คบเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะเพื่อนสนิทที่เราเคยปรึกษาหารือนะคะ อยู่ๆก็เหมือนเรามีอะไรก็จะโทรหาเขาคนแรกใช่ไหมคะ อยู่ๆเขาก็ทำลักษณะท่าทีแปลกๆ เหมือนว่าอยากจะคบเราเป็นแฟนอย่างนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูซึ่งมันไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะคะ เพราะตัวเราก็รู้จักเขา ในเรื่องของเขานะคะ เขาก็รู้ในเรื่องของเรานะคะ ก็ถือว่าก็ดีนะคะ จากเพื่อนเป็นแฟนนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีแผนที่จะต้องมั่นหมายแต่งงานในไม่ช้านี้นะคะ อาจจะเอ่อเหมือนบางบางคนนะคะ ก็แต่งงานแต่งการกันไปแล้ว หรือใช้ชีวิตด้วยกันพักนึงนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ บางคนก็อาจจะตั้งครรภ์อยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องอ่ารีบเร่งจัดงานแต่งงานอย่างนี้นะคะเอ่อก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรนะคะ เพราะถึงเวลายังไงเราก็ต้องแต่งกันอยู่แล้วนะคะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ หลังจากแต่งแล้วบางคนก็แต่งงานแต่งการไปแล้วรอคอยข่าวของการมีบุตรนะคะ ก็ถือว่าก็จะมีโชคเข้ามานะคะ จะมีบุตรสักที จะมีการตั้งครรภ์สักทีนะคะ เอ่อสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบรักกับคนที่จริงจังกับคุณนะคะ มีความชัดเจนในการคบหาคุณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จัดพิธีถูกต้องตามประเพณีนะคะ อยากคบหาเราแล้วก็อยากชัดเจนในการคบหาอย่างนี้นะคะ อยากแต่งงานแต่งการอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะปลื้มเรามาพักนึงแล้วนะคะ แอบปลื้มเราจนเราโสดนะคะ เขาก็เลยเหมือนค่อยๆเอ่อเข้ามาคบหาค่อยๆทำความรู้จักนะคะ แต่คนนี้ก็เป็นคนดีนะคะ ที่จะ ชัดเจนในเรื่องของความรักอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ชาลอตนะคะ เอ่อคุณจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว คุณจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ กับข้าราชการนะคะ จาก หรือข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานไกลๆนะคะ อยู่อยู่ไกลกันนะคะ ความรักของคุณก็เป็นความรักที่ไม่ได้มีอุปสรรคนะคะ นอกจากระยะทางอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้คุณบางทีก็คิดถึงกันนะคะ แต่ตอนนี้โซเชียลมันแรงนะคะ ทำให้เราสามารถพูดคุยแล้วก็เห็นหน้าเห็นตากันได้นะคะ คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มันไม่เหมือนอดีตนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าความรักของเราบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการนะคะ ไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ไปไปมามาระหว่างบ้านเรากับต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามันมีหลากหลายเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อยู่เป็นโสดมานานนะคะ เจอรักที่ไม่ใช่โดนเทมามากมายนะคะ คุณก็จะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ ไม่ว่าในโลกออนไลน์หรือเจอกันโดยบังเอิญอย่างนี้นะคะ หรือพบรักกับข้าราชการ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปนะคะ อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนนะคะ คบทุกคนเป็นเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อใช้เวลาพิสูจน์คนนะคะว่านิสัยใจคอเป็นยังไง สามารถที่จะคบเป็นแฟนได้ไหมนะคะ บางคนก็รอดูแล้วแรกๆก็ดีนะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ แต่พอผ่านไปอาจจะอารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย ขี้หึง ทำให้เราอึดอัดก็ได้นะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ความรักก็ราบรื่นดีนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ คนรักของเราค่อนข้างโรแมนติกนะคะ ดูแลเอาใจใส่เราดุจเจ้าหญิงอย่างนี้นะคะ ดูแลเราดีนะคะ ทำให้เราไม่ต้องมาพะวงห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ อา อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อน หรือเราแอบปลื้มเขานะคะ อยู่ดีๆก็โคจรมาเจอกันนะคะ แล้วก็ได้คบหากันนะคะ ก็ถือว่าความรักเป็นสีชมพูนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีความสุขหวานแหววดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบรักกับคนน่ารักนะคะ ดูแลเอาใจใส่ดีนะคะ แล้วก็แคร์เราทุกเรื่อง รู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรา ทำให้เราประทับใจอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คบเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ The Strength นะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ ความรักของคุณก็เลยเป็นความรักที่คุณ บังคับบัญชาได้นะคะ แต่แม่ขุนทองเตือนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ คุณอย่าใช้อารมณ์หรือบีบบังคับเขามากเกินไปนะคะ แรกๆเขาอาจจะรักเรา เขาก็ดูว่าน่ารักดีนะคะ ว่าเราเป็นแบบนี้เขาก็ยอมนะคะ พอนานๆไปมันก็เกิดการเบื่อหน่าย มีความรู้สึกว่าคุณมากไปนะคะ ต่อหน้าเพื่อนฝูงเขาก็อย่าไปแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากนะคะ ทำให้เราไม่ให้เกียรติเขาอย่างนี้นะคะ เอ่อ เราแข็งได้แต่เฉพาะเราสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อหน้าคนอื่นเราก็ต้องให้เกียรติเขาบ้างนะคะ อย่าไปอะไรมากมายนะคะ หรือความรักของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจจะเป็นความรักที่คุณเป็นผู้นำนะคะ คอยคิด คอยหา คอยทำอะไรแล้วก็เขาตามคุณนะคะ คอยคิดโปรเจกต์แล้วเขาก็คอยตามคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่น่ารักดีนะคะ อย่าไปคิดว่าใครจะเป็นผู้นำนะคะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ คิดว่าสลับกันนะคะ ในบางเรื่องเขาก็อาจนำเรานะคะ เราก็นำเขาในบางเรื่องอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เพราะคุณก็รักกันนะคะ แต่ที่สำคัญก็ต้องให้เกียรติกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนแข็งๆนะคะ ตรงไปตรงมาเกินไปนะคะ แม่ขุนทองจะบอกว่าถ้าคุณอยากมีคู่นะคะ อยากมีใครอยู่ใกล้ๆนะคะ คุณเป็นคนดีทุกอย่างยกเว้นความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะคะ คุณต้องลดความมั่นใจในตัวเองลงนะคะ แล้วก็คอยมองนะคะว่าเราจะทำยังไงคุณก็อย่าไปเป็นแมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็ลักษณะว่าให้อ่อนแอบ้างนะคะ ให้คนอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาดูแลเราบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราดูแลตัวเองได้ทุกอย่างอย่างนี้นะคะ ก็มันเก่งเกินไปจนไม่มีใครกล้าเข้าหาอย่างนี้นะคะ ค่อยๆปรับตัวเองนะคะ ใช้มารยาหญิงบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเอง ดูเป็นผู้หญิงบ้างอย่างนี้นะคะ คนจะได้เข้ามาคบหานะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่คู่แท้ใบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าคุณต่างเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาทั้งคู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าจับมือฟันฝ่าอุปสรรคมานานับประการนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการกันไปแล้วนะคะ ครอบครัวก็มีความสุขดีนะคะ หรือบางคนก็วางแผนเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ สร้างทรัพย์สิน เก็บเงินร่วมกันเพื่อที่จะมีแผน ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหรือแต่งงานอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่แท้ของกันและกันแล้วอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อยู่เป็นโสดมานานมากนะคะ อยู่ๆคุณจะพบคู่แท้นะคะ เป็นคู่ที่เข้ามาดูแลคุณในทุกเรื่องนะคะทำให้คุณประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อเราไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนนะคะ คุณก็จะมีเซนส์เองนะคะ ว่าเขาเป็นคู่คุณไหมนะคะ หรืออีกในนึงนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ครั้งอดีตของเรานะคะ อยู่ๆเราก็คบกันเป็นเพื่อนแล้วนะคะ อยู่ๆก็โคจรมาเป็นเหมือนว่า อยากจะคบหากันอีกรอบนึงนะคะ มีการพัฒนาอย่างช้าๆนะคะ เพราะคนนี้เขาก็เป็นคนดีนะคะ ยังอยู่ในใจเราตลอดมานะคะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่พร้อมในเรื่องของฐานะอะไรต่างๆนะคะ ค่อยๆสร้างกันไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่สองดาบนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีปากเสียงกันบ่อยๆนะคะ หรือมีเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยพูดคุยกันจนสะสมนะคะ เป็นความเครียดอย่างนี้นะคะ ใครบกพร่องอะไรแม่ขุนทองก็อยากให้คุณจับเข่าคุยกันนะคะ ต้องบอกความชัดเจนนะคะ ว่าคุณไม่ต้องการอะไร คุณเจอแบบไหนในการที่เขาทำแบบนี้ คุณไม่โอเคอย่างนี้นะคะ จับเข่าคุยกันชี้แจงนะคะ อย่าไปเงียบนะคะ ทำให้มันเก็บกดแล้วเดี๋ยว คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ขุนทองบอก แต่คุณก็ไม่ได้คุยกันมากนะคะ ไม่ได้ บอกว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ก็เปิดอกคุยกันซะนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามา คบหาอยู่หลายคนนะคะ ทำให้ตอนนี้ต้องเป็นเกณฑ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกสักคนนึงนะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆเลือกให้ดีนะคะ เลือกที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวของเราที่สุดเวลาอยู่กับใครอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อที่ทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ หรือครองตัวเป็นโสดมานานนะคะ จากความรักที่เจ็บปวดนะคะ จากนี้ไปนะคะ จะมีคนเข้ามามากกว่าสองคนนะคะ เข้ามาชัดเจนในการอยากคบหาเรานะคะ ทำให้เราต้องเลือกอย่างนี้นะคะ แต่แม่ขุนทองว่ามันไม่ยังไม่ต้องเลือกตอนนี้นะคะ เราทำตัวเป็นเพื่อนนะคะ คบหาทุกคนเป็นเพื่อนหมดนะคะ เพื่อต้องใช้เวลาสแกนคนนิดนึงนะคะ บางคนเราคิดว่าดีที่สุดแล้วก็อาจจะไม่ใช่นะคะ หรือบางคนที่นอกสายตาเป็นม้านอกสายตาเราอาจจะดีที่สุดก็ได้ นะคะ คุณก็ลองเลือกดูนะคะ อย่าไปคิดอะไรเยอะเกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าคิดเยอะมันมีเหตุผลเยอะแยะนะคะ ทำให้มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ เราต้องใช้ความรู้สึกแล้วก็หัวใจเรานะคะ ดูว่าคนนี้ใช่จริงๆไหมนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ สวัสดีค่ะ